สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับและสะท้อนกลับเข้ามาในบ้านเรานะครับเพื่อได้เป็นข้อคิดสติกันนะครับ ก็สิ่งที่มองเห็นขณะนี้คือเงินเฟ้อนะครับซึ่งแน่นอนครับนะสหรัฐก็เป็นประเทศสำคัญนะครับที่มีผลนะกระทบ นะต่อเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับมันตัวเลขเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐเนี่ยสูงสุดในรอบ 40 ปีนะซึ่งขณะนี้ไปยืนที่ 8.5% นะครับในเดือนมีนาคม 65 ที่ผ่านมา แม้ว่าหลายคนเนี่ยดูเหมือนมองเห็นการเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยในสหรัฐนะครับ นะใกล้ 20% นะกว่าปีที่ผ่านมาในสิ่งจำเป็นหลักอย่างเช่นอาหารเชื้อเพลิงและก็บ้านนะครับแต่สิ่งที่พบก็คือว่าในขณะที่ข้าวของเนี่ยราคาแพงขึ้นนะสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นสิ่งของจำเป็นแพงขึ้นในสหรัฐนะครับ แต่เพราะว่าค่าจ้างแรงงานในสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นนะครับ นะข้อมูลนะครับพบว่าค่าจ้างแรงงานรายชั่วโมงนะที่แท้จริงนะในขณะนี้ของสหรัฐนะครับ มันได้ล่วงตกลงนะในแต่ละช่วงเวลา 12 เดือนนะตลอดระยะเวลา 12 เดือนที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันนะครับเราดูที่ขวามือนะในกรอบสีแดง เราจะเห็นว่านะอัตราค่าจ้างแรงงานรายชั่วโมงที่แท้จริงเนี่ยนะมันต่ำกว่านะคือลดลงนั่นเองนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ก่อนหน้านี้ข้าวของเราเห็นแล้วว่าแพงขึ้นจากเงินเฟ้อนะค่าเงินด้อยค่า เพราะฉะนั้นจาก2เหตุปัจจัยนี้เราก็มองเห็นภาพนะครับก็แปลว่า เราต้องใช้เงินเก็บเงินออม นะเพราะฉะนั้น ข้อมูลตัวเลขนะที่สะท้อนออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือ การเก็บออมของคนอเมริกันเนี่ยได้ลดน้อยลงนะถ้าเราดูจากกราฟจะเห็นว่าเริ่มมีการเก็บมากขึ้นในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 ใหม่ๆรวมถึงการได้ เงินกระตุ้นนะครับเช็คต่างๆจากรัฐบาลคนก็ไปออมเยอะขึ้น แต่มันค่อยๆล่อยหลอลงนะครับน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงนะปี 2022 นะปรากฏว่าต่ำสุดนะครับในรอบทศวรรษก็บอกว่า นะข้าวของแพงขึ้นนะค่าจ้างแรงงานที่แท้จริงนะครับลดลงในตลอด 12 เดือนที่ผ่านมาทำให้ใช้เงินเก็บเงินออมจนหมดนะครับ นะสิ่งที่ตามมาตัวเลขที่ล้อกันมาก็คือ นะครับหนี้สินบัตรเครดิตมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับเห็นขวามือนะครับ นะจากที่ลดลงต่ำแล้วก็พุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยมีการเปลี่ยนแปลง มากที่สุดนะครับ นะที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่เดือนนี้ แล้วพอไปดูเรื่องของสินเชื่อนะการบริโภค สินเชื่อผู้บริโภคเนี่ยทางขวามือเช่นเดียวกันนะครับ ก็สูงที่สุดในรอบทศวรรษ มันตัวเลขเหล่านี้ล้อกันมา หรือว่าเราจะอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้ว่านะครับข้าวของแพงขึ้นนะรายได้ที่แท้จริงเนี่ยกลับลดลงทำให้ใช้เงินเก็บเงินออมหมดทำให้ต้องกู้บัตรเครดิต กู้สินเชื่อการบริโภคสูงขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ในขณะนี้นะครับหนี้สินที่มีอยู่ ต้นทุนก็ขยับสูงขึ้นครับ เพราะว่าสิ่งที่พบก็คือว่านะมันมีตัวเลขนะครับของต้นทุนของการกู้ยืมในสหรัฐได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมโหฬารในปีที่ผ่านมา เพราะว่าอัตราเฉลี่ยระดับชาตินะสำหรับการกู้ยืมแบบคงที่ 30 ปีเนี่ยอยู่ที่ 2.77% เมื่อย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ ขณะนี้มันอยู่ที่ 5% ซึ่งเกือบ 2 เท่า และด้วยการกู้ยืมที่กำลังแพงมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะ เราก็จะมองเห็นว่ามันส่งผลนะว่าเมื่อเงินเก็บเงินออมนี้หมดเกลี้ยงต้นทุนต่างๆสูงมากขึ้น ทางเลือกที่แย่ลงของการกู้ยืมเงิน นะเราก็จะมองเห็นว่า บรรดาผู้บริโภคกำลังลดการใช้จ่ายอย่างสุขุมรอบคอบของพวกเขาลงนะครับ ตามในตารางจะเห็นว่ามีการใช้จ่ายของผู้บริโภคในเดือนมีนาคมเนี่ย นะถูกขับเคลื่อนไปในส่วนใหญ่ของต้นทุนเชื้อเพลิงนะครับพวกพลังงานแต่การใช้จ่ายในสินค้าพวกเครื่องแต่งกายและก็เรื่องของการทานอาหารนอกบ้านได้ลดต่ำลง นะในวันหยุดต่างๆนะครับแล้วก็มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมาเป็นรายงานไม่นานมานี้นะครับจาก Lending Club เปิดเผยว่า 64% นะครับของคนอเมริกันในขณะนี้ ได้บอกว่าพวกเขากำลังติดกับดัก ที่ต้องอยู่แบบ paycheck to paycheck นะครับ ก็จ่ายเช็คเพื่อจ่ายเช็คก็หมายความว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นเอง นะครับแม้แต่กลุ่มที่หารายได้ นะค่อนข้างสูงนะครับมีตัวเลข 6 หลักเนี่ย พบว่า 48% กล่าวว่าพวกเขากำลังอยู่ในแบบ paycheck to paycheck เช่นกัน นะมันสภาวะแบบนี้คือสภาวะที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับ ประมาณ 1 ปีที่ผ่านมานะฮะก็อยู่ในสภาวะที่เป็นกบต้มนั่นเอง ซึ่งสะท้อนกลับมาที่บ้านเราก็จะเห็นว่าสภาวะบ้านเราในต้นปีที่ผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่เดือนนะครับ หลายคนก็สัมผัสได้ถึงความร้อนนะครับของเงินเฟ้อนะของ กำลังซื้อนะครับที่ลดลง นะครับแล้วก็ผลกระทบ นะของหนี้สินนะครับต้นทุนต่างๆขยับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ต้องการเป็นกบต้มที่หมดสภาพแบบนี้ ก็รีบเตรียมตัวนะครับเท่าที่เตรียมตัวได้ในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่าจิตตกนะครับรีบปรับปรุงแก้ไขรับมือสถานการณ์นะครับทำอะไรได้ให้รีบทำนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ